ครับอ่าตอนนี้ คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ อันนี้อ่านี่คือนักซี่แห่งประเทศไทยนะครับอ่าสุดยอด ต้องยกนิ้ว เฮ้ย เราเราเราเปิดเผยเป็นคนเปิดเผย อย่าไปกลัวดิอ่า นี่ครับโอ้นี่ทีมงานนี่นี่นะครับอ่านี่ นี่นะครับอ่านี่ทีมงานของเรานี่นี่สุดยอดนะครับอ่า พี่นาวของเราพี่นาวของเราอ่านี่ตามมาเลยนี่พี่ก็จะ แนะนำสาวๆเอ้ยไม่ใช่ อ่านี่เอาไปเลย ให้พี่นาวแนะนำอ่า อ่าอันนี้คือ
อันนี้เสา
อันนี้สาวอันนี้คือสาวอ๋อนะครับโอ้โหสุดยอดน่ารักมากน่ารักมาก อ่า เออเออเออ เรามาถ่ายรูปกับสาวหน่อยไหมฮะ นี่ไม่ธรรมดาอันนี้ อ่า นี่คนสวยของเรานะครับคนสวยนะครับ อ่า มีอะไรดีๆอีกเยอะ มันจะมีร้านออกบูธนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับนี่สุดหล่อของเราครับอ่าสตาฟของเราครับสุดหล่อสุดหล่อ นี่ชาวนชครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไลฟ์สดกันนิดนึงไลฟ์สดกันนิดนึงอ่านี่ชาวนช สุดยอดสวัสดีครับสวัสดีทุกคน เดี๋ยวค่ำคืนนี้ยันว่างยันว่างอ่า ยันสว่างครับยันสว่างเมื่อคืนก็ตีสามตีสี่ สุดยอดสุดยอดอุปกรณ์เราพร้อมแล้วอุปกรณ์เราพร้อมหมดแล้วนี่ดูเสื้อดูเสื้อ นี่เป็นไงนช อย่างเท่อย่างเท่ครับอย่างเท่ สุดยอดสุดยอดแต่ละคนสุดยอดมาก อ่า ตามไปตามไป นี่ก็จะเป็นร้านออกร้านหลายๆอย่างนะครับ เราตามไปครับ นี่มีเสื้อฮาร์เลย์ขายมีรูป เก่าๆ นี่
คอยนานนานมันสงสารรู้ไหม
อย่างคลาสสิกอย่างคลาสสิก
เธอทำเฉย
โอ้โหเป็นไง
จะบ้าตาย
เสื้อ ของฮาเล่ฮาเล่
เข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เธอที่เธอส่งยิ้มมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับไลฟ์สดหน่อยนะพี่นะครับ คลาสสิกมากคลาสสิกมาก สวัสดีครับพี่ เข้ากล้องหน่อยนะพี่นะ โชว์เสื้อโชว์เสื้อเย็ดเคเป็นไงนี่นะเย็ดเค สุดยอดเลย อันนี้ก็ สวัสดีครับ นี่ขายไก่ย่างครับ หอมๆครับไก่ย่างครับไก่ย่าง สวัสดีครับมานี่ อยากได้ของสวยๆต้องมาร้านป๋าเลย แน่นอนแน่นอน
เข้าไป
เฮ้ยสวยๆกันเลยดู เป็นไง เฮ้ย เป็นไงงาม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยคอยเธออย่างนี้เลย
แน่นอนจริง
ให้คอยนานนานมันสงสารรู้ไหมเออ
อันนี้อะไรบาร์บีคิว มีทุกอย่าง
เธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย
โอ้ของพี่ดาวใช่ปะ โอ้ยของพี่ ไหนพี่มอบมอบมอบ นี่ของพี่นาวนะครับขอบคุณมากเลย สุดยอดเลย เราต้องคุยกันยาวยาวยาว อันนี้ของพี่ใช่ไหม อ๋อ
ในช่วงเวลา ต้องการ
หมวกกันน็อกก็มี
ใจสักคน
หมวกกันน็อกนะครับ ใครสนใจหมวกกันน็อก อันนี้จะเป็น ข้าวไข่เจียว เยอะแยะเลย พี่เอา อันนี้มีข้าวข้าวไข่เจียวนะครับ ร้านคนสวยครับ นี่ข้าวไข่เจียว แน่แน่นอนที่สุดเลย นี่ดูแม่ครัวเราซะก่อน ไม่ธรรมดาโอ้โห งามขนาดนี้ อันนี้แมลงทอด แมลงทอดครับ
นิ้วนิ้วเลย
นะครับประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรารอ บรรยากาศอีกทีหนึ่งเวลาคนมาเยอะๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ กันดีกว่าครับ
โอ้เสียงหลายวงก็เริ่มขึ้นมาบนเวที
มีทั้งฮาร์เลย์มีทั้ง custom
สำหรับเครื่องเสียงนะวันนี้ได้รับการ
เยอะแยะมากมายหน้ายาวก็มาครับ
อุปการะอุปถัมภ์จาก ทีมอ่า อู๊ดปากน้ำนะครับซึ่งการันตีความมันแน่นอนครับและความได้มาตรฐานเพราะเล่นงานระดับจังหวัดมาหลายงาน
นี่หน้ายาวครับหน้ายาวมาแล้ว
ขึ้นชื่อว่าเป็นวงเอ่อเป็นเวทีทีมงานอู๊ดปากน้ำเนี่ยรับรองผ่านครับผมเห็นเมื่อกี้ผมไม่ถามเลยนะฮะเพราะว่าอู๊ดปากน้ำเนี่ยไปเล่นมาทั่วประเทศนะเวทีระดับใหญ่นั่นเลยเพราะนั้นเครื่องเสียงคุณภาพไม่ต้องพูดถึงสุดยอดครับเดี๋ยวเตรียมพร้อมกับความมันครับคืนนี้ด้วยกันนะก็
อ่า
กำหนดการนะครับคร่าวๆเลยก็คือสักประมาณ สิบเจ็ดสามสิบ
อ่า
ถึง สิบแปดหนึ่งห้านะฮะวงดนตรีพี่สนพี่นันนะครับก็
นี่ครับ ฮาร์เลย์ ล้วนๆ
เล่น folk song กันเบาๆตอนนี้ยังไม่เมาก็เล่นไปเรื่อยๆไปก่อนนะ
นี่เป็นไงคันนี้คันนี้แม่งโคตร
แล้วก็มีวางวงไวโอเรนนะฮะ standby ด้วยนะครับ
love เลยอ่ะสุดยอดอ่ะ ต้องมีอ่ะต้องมีอ่ะคันเนี้ย
ระหว่าง อ่าคู่ขนานไปนะฮะ
อ่า
กล่อมเขาเสียงเพลงนั่งกินเบาๆไปเรื่อยๆนะแล้วก็เล่นความมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนั้นก็เวลา
ป๋าหลบรถหน่อยป๋า เชิญครับเชิญครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบแปดห้าสิบก็เป็นวง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไวโอเรนนะฮะ สามถึงสี่เพลงก็เล่นกัน
อันนี้ป๋า
เนื่องจากว่ามีวงพี่น้องเรา
เอ้ นี่ทีมงานเราสวัสดีครับ
มาช่วยกันเยอะนะฮะก็เลย
คืนนี้เจอกันนะครับพี่อ่า
แบ่งๆกันไปนิดๆหน่อยๆนะไม่เป็นไรนะครับก็ช่วยช่วยกันไปถือว่าหลากหลายสีสันนะครับ
นี่ป๋าอันนี้ป๋าเราครับ ยังรอไว้ไง
ก็เวลา สิบเก้าถึง
ดูแขนดูแขนยังสตาฟด้วย
สิบเก้าห้าสิบเป็นวงพี่เชิดนะฮะวงพี่เชิด ยี่สิบถึง ยี่สิบสามสิบนะครับ
อันนี้
ก็จะเริ่ม
คนนี้แน่นอนครับ
พิธีกรพิธีการนะครับก็
ไม่
จะกลับมาต้อนรับพี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับเชิญ
อยู่ดึกครับไม่ชอบนอนครับวันนี้ ต้องเฝ้ารถครับ
ท่านประธานซึ่งตอนนี้
รถเยอะมากครับฮาร์เลย์เดี๋ยวหาย
ยังไม่รู้ว่าท่านใดมาบ้างนะแต่รายชื่ออยู่ที่ผมแล้วเยอะเลยนะเห็นอยู่ท่านก็คือท่านพลเรือโทกิติพงษ์เรืองเดชนะครับท่านท่านมาแล้ววันนี้มาไวมากเลยต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับ
นี่ครับ นี่ครับเริ่มจะ
สำหรับ ค่ำคืนนี้นะเราจะยาวกันยันนู่นเลยนะครับถึงยี่สิบสี่นาฬิกาเลยเป็นวงสุดท้ายเป็นวงอุณหภูมินะครับเป็นวงอุณหภูมิ
จัดเรียง
ส่วน ของที่ระลึกนะของที่เราก็ตามแบบตามสไตล์พวกเรานะครับก็มีการประมูลของมีการ
นี่ครับอันนี้ป๋าผมครับนี่ป๋าผมครับสุดยอดคนนี้ครับอ๋อ
แลกของที่ระลึกกัน สำหรับน้องๆที่วงที่ขึ้น sound check ก็ถ้าพร้อมก็เล่นได้เลยนะครับผมก็พูดพลางๆก่อนนะก็เล่นได้เลยเล่นได้เลยนะครับถ้าพร้อมเล่นได้เลยนะครับ
นี่ป๋าผมครับนี่ อ่า การันตี เมื่อวานใส่ชุดนักบินมาวันนี้ร้อนครับไม่ไหว
นี่คือ biker รุ่นใหม่ไฟแรงนะดูหน้าน้องๆเขารุ่นลูกรุ่นหลานเราเรากับบางคนนะ
<laughs> สวัสดีครับขอบคุณมาก
เออแต่เราก็ไม่ใช่ว่าถ้าแก่แล้วเราก็ไม่ได้แก่พอสมควรนะแต่นี่แบบ เห็นทีมรุ่นนี้ขึ้นมาก็เป็นคลื่นลูกใหม่ครับขึ้นจะมาแทนพวกเราในอนาคตนะฮะก็
นี่
ใครจะไปขี่ได้ยันแปดสิบเก้าสิบนะต้องมีสักวันหนึ่งต้องหยุดขี่นะฮะแล้วน้องๆพวกนี้ก็ขึ้นมาขี่แทนพวกเรา
เรามาดู street คันนี้ดีกว่า
ก็ดำเนินการกิจกรรมนะ
อันนี้ รถป๋านี่เป็นไง
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่นะฮะแล้วก็ดำเนินการทำให้น้องมาเดินตามไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า ถ้าเล่นแล้วถ้าพร้อมก็เล่นได้เลยนะอ่าน้องๆเล่นถ้าพร้อมเล่นได้เลย
อันนี้ก็ขี่ street เหมือนกันครับนี่คอ street เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะตั้งกลุ่มของเราขึ้นมานะครับ street นะครับ
ช่วงนี้ไม่ได้เล่นจริงนะครับ sound check เฉยๆนะ sound check เฉยๆเพื่อให้ความคุ้นเคยกับเวที
อันนี้ฟ้าลั่นผมครับ ง่ายน้องสวัสดีนี่ครับมาไกลน้องคนนี้
อ่าสำหรับพี่น้องที่มาถึงแล้วนะครับก็เลือกโต๊ะที่นั่งได้อัธยาศัยนะครับนับได้สามสิบกว่าคนแน่ๆวันนี้
น้องคนนี้เราสุดยอดมาจากระยองครับคนนี้ เมื่อคืนอยู่ด้วยกันยันตีสี่ สุดยอดวันนี้วันนี้พี่เตรียมของดีไว้ให้น้องด้วยอ่า อ่าได้เลยได้เลย อ้าวแล้วเราก็วนมาเจอสาวสวยอีกแล้ว กล้องผมนี่แปลกนะมัน ชอบเจอสาวสวยอยู่เรื่อยเลย
ก็มันสวยอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม
เปล่าเปล่าครับเคลียร์กองใหม่ไหมครับเคลียร์
สาวสวยต้องดูเยอะๆเยอะครับ อันนี้ครับใครสนใจเสื้อกับเข็มนะครับ
ครับครับ
ติดต่อทางผมได้ เดี๋ยวจัดให้นะครับ เข็มก็
ลงทะเบียนได้ก่อนครับ
เข็มเท่าไหร่นะเข็มเท่าไหร่นะ
ได้
อืมเข็มเท่าไหร่นะครับเข็มร้อยห้าสิบเสื้อสามร้อยห้าสิบนะครับ โอ้ยเหลือแค่นี้แล้วด้วยรีบรีบบอกผมเลยนะครับจะหมดแล้วนะครับของดีมีน้อยนะครับ ตอนนี้กำลัง sound check กันอยู่ หน้ายาวหน้ายาว นี่เป็นไงอย่างหล่อ สวัสดีครับพี่ นี่ทรงนี้ผมอย่างชอบอ่ะ ดูเบาะเลย เนี่ยทรงเนี้ยชอบนะเนี่ย
นะครับก็เดี๋ยววงน้องๆไวโอเลตเล่น
ทีมงาน ประธานโฟวิงประเทศไทย
เล่นเสร็จแล้วก็จะไปตรงต่อวงพี่เชิดนะครับเออสิบเก้านาฬิกาถึงประมาณสองทุ่มนะ
มาแล้วครับ
ไวโอเลนนะพี่ไวโอเลน
ไวโอเลตอีกเหรอ
ประธานฮอนด้า
เลนส้มอ่ะส้มอ่ะ
โฟวิง
โหนี่กูพูดไม่ถูกสักครั้งเลยวะเนี่ย
orange orange อ่าชัดเจนเลยเนี่ย
ไวโอเลต แล้วมันแปลว่า